สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องรถไฟไทยเช้านี้ มี งาน หลายงานนะครับ อัปเดต เราอยู่กัน RB151 นะครับ แถวห้วยเคียนนะครับบ้านห้วยเคียน ครับก็จะ หัวเสาหัวปิ้นเสร็จก็จะวางคาน รถเครนตัวใหญ่นะครับ เริ่มเข้ามาแล้วน่าจะ จมนะครับ เบอร์ 1ถึงเบอร์ 9วางกัน น่าจะต่อ นะครับต่อ เบอร์ 9เบอร์ 10ถึงเบอร์ 16 17 16นะครับ เรามา ปรับปากแบบ เบอร์ 18 เสาเสร็จหมดแล้วนะครับ72 ต้น ครับก็ให้ชมบรรยากาศ RB151 บ้านห้วยเคียนนะครับ พะเยา เนี่ยครับ ฝั่งโน้นก็เบอร์ 26 ฝั่งนี้ก็เบอร์ 9 ไล่มานะครับ ปากแบบนะครับเบอร์ 18 เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ลำปางนะครับท่านผู้ชม นะครับ เพื่อบันทึก คลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมสักคลิปหนึ่ง RB151 นะครับ เสา72 ต้น เรามาปรับ ปากแบบนะครับ ก็เป็นแถวยาวละนะครับเป็นแถวยาวยังขาดอยู่อีกช่วงหนึ่งคือช่วงเบอร์ 10 ถึงเบอร์ 26 เบอร์ 25 นะครับ เนี่ยนะครับตอนนี้ก็เสร็จหมดแล้ว 10 เบอร์ 16 ครับตั้งแต่เบอร์ 10 ถึงเบอร์ 16 จะเริ่มวางคานนะครับ รถ เครนตัวใหญ่เข้ามา จมนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศ ครับถ้ามีโอกาสตอนแขวนคาน ครับ จะ ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับช่วงแรกๆจะมีอยู่ ครับ แขวนคานแขวน girder นี่แหละ ระหว่างตัวเราประมาณ10 กว่านาที ก็จะเกี่ยวขึ้นไปเคยลงให้ท่านผู้ชมได้ชมอยู่ครับเราอยู่กันที่ RB 151นะครับบ้านห้วยเคียน ครับ นี่ก็ เตรียมวางคานครับเตรียมแขวนคานแขวน girder นะครับเสร็จนี่เดี๋ยวเราจะไป ลำปางนะครับ ไปอำเภองาว โลพา19ยิงยาวไปอีก45 กิโลนะครับ ปรับแบบก็ใช้เวลาสัก20 นาทีนะครับก็ได้ลง อัพคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชม ครับประมาณเนี้ย RB 151เสา72ต้นเสร็จหมดแล้วนะครับเสาเสร็จหมดแล้ว ครับไล่ เรียงวางคานกันอยู่ ครับ ก่อนจะเสร็จก็ บันทึก ภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ครับเสร็จแล้ววางคานเสร็จแล้วเทพื้นเราก็ต้องขึ้นไป เก็บพื้นเป็นเด็กสลับด้านบนอีก อันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับ 3,800 Subscribe ละ ก็ใกล้เข้ามาไล่เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณกำลังใจถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้คนทำคลิป เพื่อนที่เข้ามาเพิ่มยอดวิว การชมให้แอดมินนะครับ ขอให้มีความสุข ทุกท่านนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจกันครับ นกไม่มีขนคนไม่มีพวก ขึ้นสู่ที่สูงไม่ได้ ครับ คำโบราณว่าไว้ครับเราต้องมีเพื่อนเยอะๆช่วยสนับสนุนกัน ช่วยดันคลิปช่วย โน่นนี่นั่นนะครับก็สนับสนุนกันไป ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์ เราไป เจอกันที่ลำปางนะครับ เราจะไปลำปางกัน เช็คตัวนี้ เสร็จแล้วนะครับ ไปเจอกัน ที่ลำปางนะครับท่านผู้ชมครับขอบคุณกำลังใจถูกใจกดไลค์กดแชร์ ครับ โชคดีมีเงินใช้นะครับสวัสดีครับ